เล่าลูกหลานฟังพระสมเด็จวัดระฆังรู้ยัง ยากทำเทียม วันนี้ได้นำออกมาจากกรอบ มาถ่ายด้านข้างให้ดูชัดๆวัดระฆัง ยากที่สุดในยากทำเทียม ไม่อยากให้คนหลงทาง ไม่อยากให้คนเสียรู้คน วัดระฆัง ยากทำเทียม มีน้อยแล้วก็หายากยาก พระทำมือยุคโบราณผ่านกาลเวลามาช้านาน หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าปี ดูดีๆ พระทำมือยุคโบราณ พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์และสวยงาม เนื้อผงมวลสารอันเป็นมงคลต้องถูกทำริ้วร่องรอยคือสำคัญเป็นใบประกันเป็นใบการันตีที่เด็ดขาดที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง ริ้วร่องรอย นี่คือพระสมเด็จวัดระฆัง ถ่ายกันชัดๆให้เห็นกันชัดๆด้านข้าง พระทำมือยุคโบราณ อัศจรรย์พระทำมือ ไม่นึกนุ่มนวลนวลตาเป็นเพราะว่าพระมีธรรม สำเร็จจากการเสกและจารด้วยพระคาถาอาคมอันเข้มข้น ปัทมังอิทิเจจีนิสิเหงมหาราชและผงพุทธคุณ เนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง อัศจรรย์ เนื้อท่าน มองดูคล้ายๆมีชีวิต พระลิขิตเพราะทำมือที่สุดคือวัดระฆังยากทำเทียม